เอาแบบไหนครับ
อันนี้
อ้าวลองปอกให้ครูประสนดูหน่อยสิปอกเป็นไหม ปอกเป็นแน่นะ เอาปอกส้มยังไงเนาะ อ้าว วิธีปอกส้มของเขาฮะ โอ้ โอ้ทำเป็นด้วยเนี่ย จะได้กินไหมเนี่ย
ดีกว่า
เยี่ยมเลย โอ้ปอกส้มเป็นด้วยนะครับเนี่ย ว้าวเยี่ยมเลยฮะ โอ้สุดเขตปอกส้มเองด้วยอ่ะ
อันนี้ของปลอมนะของ
เก่งมากเลยอ่ะ
อันนี้ของปลอมนะของ
เยี่ยมมากๆนะครับ
อันนี้ของปลอม
โอ้จะได้กินไหมเนี่ยโอ้เก่งมากเลย
เดี๋ยวเราทำให้ดูอันนี้เรียกว่า อันนี้เรียกว่า อันนี้เรียกว่า
ออกแล้วออกแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ว้าเยี่ยมเลย